เอวไม่ได้เลยค่ะทุกอย่างล็อกหมด เอวล็อก
นึกว่านั่งคาร์ซีท
สิบสิบสิบใช่ feel นั้นเลย car seat ไม่นี่นี่อะไรนะ
ดีต่อสุขภาพ
ไม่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 ใช่ไม่ไม่ car seat ของเด็กนั้นของเด็กโตเสร็จปุ๊บครอบด้วย car seat ของเด็กเล็กอีกทีนึงนะแล้วแบบเนี้ย
นั่งในคาร์ซีทเลย
รู้สึกว่าปลอดภัยในการขับรถมากเลยค่ะเหมือนนั่งเครื่องบินเลยค่ะล็อกอยู่เนี่ย
ล็อกล็อกหลังด้วยไงสุขภาพ
อะไรนะ
ล็อกหลังให้ด้วย
ล็อกหลังได้นะคะอย่าเอาอะไรมาจี้หลังกูนะคะ
โอ้ยตายแล้วพี่พัดเอ้ย ช้าๆพี่พัด
พี่สมควรเป็นแม่หญิงเลยอะตบแบบนี้
สมกับเป็นพี่พัดมากกว่า เข่าแล้วอ่ะ
เป็นแม่หญิงเลยอะตบแบบนี้ใครเขาเล่นกันแบบนี้อะแม่หญิงที่ไหนเขาเล่นแบบนี้ไม่มีแม่หญิงผู้ใหญ่ในอยุธยาเขาทำกันหรอก
เอ้ย เอ้ย
เราตกลงเธอถุงเท้ามาหรอฉันนึกว่าเธอไม่ใส่ถุงเท้า แม่คิดเลยนะแม่คิดเลยนะเลิกเสร็จจะไปกินที่ไหนฉันหิว ฉันหิวแล้ว
เบนแต่เธอนั้นรอเล่นกับ
ไม่ฉันไม่ตบแม่ก็บอกเบาๆแบบเออเพี้ยนตีแบบจุ๋มอ่ะ ตอนนั้นเอ็กซ์บอกนะฉันไม่ตีโต้หรอก
ไม่ฉันกลัวมันเล่นไม่หนุกเพราะว่าน้องมันเพิ่งฝึก
อ๋อก็ตีก็ก็ก็ตีเบาๆได้ค่ะตีเบาๆแบบ
เธอได้เลย ไม่ไม่เธอตีหนักก็ได้เพราะว่าฉันนั้น
โต้โต้ไปโต้มาโต้ไปโต้มาเดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าใครเปิดก่อนค่ะถ้าใครตบเสร็จจะตบใส่เลยค่ะเออ
ฉันเบาไง
เลยแบบนี้อืม
ใส่ไปพี่พัดกู
ก็เห็นเห็นที่แรกฉันเห็น คุณพี่พัดไว้ไงฉันก็เกรงใจเธอล่ะ
ไม่ใช่ค่ะนางค่ะ นางนะ ไม่ไม่ใช่ค่ะแม่นาง สู้มากเลย นางนางจะไปเล่นคู่กันค่ะแม่ไม่ใช่ฉันฉันไม่เกี่ยว
แรงใจของพี่พัด พี่พัดส่งแรงใจ เนี่ย มันมาโคตรเก่งเลย
อันนี้เรียนก่อนหน้านี้เรียน
เฮ้ยมาตีนี่อ่ะ มาตีนี่อ่ะ
ไอ้ไม่ใช่แฮปปี้เนี่ย
ไม่ไวตายสี่ไม่พูดเลย
เก่ง
โอ้โห
ไป
แค่ขอลูกแค่ขอลูก
จะตก
แค่ขอลูกแค่ขอลูก
ตกลงน้องเขาลง
ลงแล้ว แล้วเราแค่ดีแล้ว ตีลูก
ไม่ใช่
ตี
ตีได้แต่ว่าเขาอะตอนแรกคือเขาไม่รู้จะเล่นไหมใช่ไหม
ไม่เขาไม่เขาไม่ชอบเขาเล่นก่อน แล้วไม่มีที่นี่ไม่มีใคร โดน เรื่อง
จริงเหรอ
ที่บ้านก็โดนแค่ก็โดน มันบอกให้ตีลูกมัน ตีคู่เรียนสอนตีคู่นี่อยากตีได้ไหมครูผู้ที่เกียจกลับสนามยกจบ มีที่ไหนเกี่ยวกับสนามครูก็มีหน้าที่จ้างแม่บ้านลงสนามด้วย รับผิดชอบสนามเราสอนเราทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ไปทำสนามเขาพัง โดนกันหมดเลยแล้วเรื่องด่า ไม่ถูกยัง เข้มเกินไปที่นั่นอ่ะที่อะไรนะไปที่ เออเข้มเกินไปเดี๋ยวมันชี้ลูกเดี๋ยวมันชี้ชั่วโมงนึงว่า
ได้
โอ้
ไปดูทางนี้ บอกว่า ไปดูทางนี้ ดูทางนี้ ไม่ทางนี้ ดูตายเลย
ไม่ใหม่ดู ที่ไหนเป็น เขตนครอะไรที่ คือเออมึงคือ
เออ โอเค ไม่เจ็บเรา
ใช่เราเราเสียห้อง ที่เขาจะเจอ
เฮ้ย
ต้องเจอ
ไปทางนี้
ไม่
โอเค พอมือ
ได้เลย
อืม แล้วก็มีหลายด้วยมั้งเหรอเออแบบ ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ไม่ค่อยอยู่อยู่ตีตีอยู่แล้วถึงเวลาที่ติดไปอยู่ก็ ไม่รู้ แต่ จี ที อาร์ นี่มีมาห้านาทีก็เพิ่มเลย
เออ
ที่ตามเพิ่มเลยใช่ไหม
เออ
อืม ไม่ออกแล้วเรื่องพวกไม่ออกมือ
โอเค
น้องเขาดูชีวิตแต่ชนะยกน้องเขาขึ้นกลางไม่ได้เลย น้องมันจะได้แข็งแรงขึ้นนะ เพราะว่าตีแข็งแรงขึ้นตีเป็นเกมขึ้น
ฉันเนี่ย
ที่ถึงชีวิตแล้วไม่อยู่กัน
น้องเขาเนี่ยน้องเขาก็ตีแข็งแรงแต่ก็อย่าตีลูกไปให้เขาแค่นั้นเอง
ก็
ว่า
เป็นเกมไม่เก่ง
ไม่เจอ
เราก็เป็นเราก็ ไปที่อื่น
ผ่านแล้วเขาว่าผ่าน
ไม่รู้เหมือนกัน เออว่านี้ก็ผ่านแล้วคนรอบนี้ก็ผ่านแล้ว
เขารู้จักแก
ก็เออ
แล้วจะเสีย
ไม่แค่ไม่ใช่บอกเพื่อนสาวก็เพื่อนสามเพื่อนสามก็เพื่อนอะไรก็
แค่ แค่ถามฉันว่า แค่ถามฉันว่าแล้ว แต่ว่าฉันลงลูฟี่ได้นะถ้าเกิดว่าเขาประเมินว่าฉันแบบอาร์มแล้วบอกว่าอาร์มมันหนักแสดงว่าฉันก็อยู่ลูฟี่นี่เลย
ใช่
เออ
น่าจะผ่านผ่านแล้วแหละไม่มีอะไรแล้วผ่านได้แล้วถ้ามัน
แล้วดู แล้วแล้วแล้วเธอดู เธอว่าไอ้ตัวนั้น
อืม
ตัวเหมือนกับฉันใช่ไหม
นี่มัน
ฉันหนักแล้วอ่ะฉันหนักห้าสิบเก้าแล้ว
เออแต่ว่าถามว่าอะไร
ปอนตบปากมันทีค่ะ
ตายแล้ว
ตบตามันพูดเรื่อง พูดไม่ดีเลยพูดไม่น่าฟัง
น้องเจอพี่พัดอยากรู้พี่พัดแล้ว เอ๋ย เอ๋ย ย่า
ดิฉันก็โดดได้นะ กระโดดเข้าไม้จิ้มฟันนอน กระโดดได้เท่าปอนอ่ะ ไม้จิ้มฟันนอน แล้วก็แล้วเขาถามฉันว่าแล้วเอาส่งชื่อให้ใคร
ไม่ให้ทำให้ผมทำให้ผมต่อก็ได้ แชร์เฉย
เขาเป็นชื่อแคร์คือแคร์
คอควายรอเรือไหม
สิบสอง
รอควายรอเรือไหม
อืม
เออาร์